พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
มาดูการเปรียบเทียบจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 กันนะครับ การจับคู่ 1 ต่อ 1 ทำให้รู้ว่าจำนวน2จำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน มากกว่ากันหรือน้อยกว่ากัน มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
มีโต๊ะ3ตัว มีเก้าอี้3ตัว จับคู่โต๊ะกับเก้าอี้ได้พอดี โต๊ะกับเก้าอี้มีจำนวนเท่ากัน แสดงว่า 3 เท่ากับ 3 ใช้สัญลักษณ์ 3 เท่ากับ 3 มีถ้วย 4 ใบ มีช้อน 3 คัน จับคู่ถ้วยกับช้อน มีถ้วยเหลือ 1 ใบ ถ้วยกับช้อนมีจำนวนไม่เท่ากัน แสดงว่า 4 ไม่เท่ากับ 3 หรือใช้สัญลักษณ์ 4 ไม่เท่ากับ 3 มีจำนวนถ้วยมากกว่าจำนวนช้อน แสดงว่า 4 มากกว่า 3 หรือใช้สัญลักษณ์ 4 มากกว่า 3 มีจำนวนช้อนน้อยกว่าจำนวนถ้วย แสดงว่า 3 น้อยกว่า 4 หรือใช้สัญลักษณ์ 3 น้อยกว่า 4 เท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า เป็นสัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวน ว่าเท่ากัน ไม่เท่ากัน มากกว่า หรือน้อยกว่า